เอาได้เวลาจัดชุดสปินอัดบึกลงทะเล นักรบงบน้อยให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะคะงวดนี้หนูจัดแค่สิบชุดเท่านั้นนะคะใครที่พลาดครั้งที่แล้วนี่ อดแน่นอนนะชุดตกปลาบึกลงทะเลในงบไม่เกิน สามพัน อ่ะมาเนี่ยประกบให้ดูเลยนะคะเป็นคัน PIONEER ชาเวสนะคะ PIONEER ชาเวสตัวใหม่ขายดีนะคะตัวนี้เป็นตัวความยาว ห้าจุดแปด ฟุตต่อโคนนะคะข้อดีของมันก็คือมันเป็นคันกาไฟต่อโคนอย่างเท่เนื้อ blank เนี่ย หนาเท่านิ้วก้อยเน่แต่น้ำหนักคันเบานะคะเน่ช่วงโคนเนี่ยก็สวยแต่งมาให้แล้วนะคะช่วงปลายเนี่ยก็จะเป็นลายแบบเงาๆนะคะเป็น Super X Cross guide จะเป็น guide six นะคะ สามขาตรงสปอร์ตนะคะรองรับสาย เอ็น แล้วก็สาย พี อี แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะ จะเป็น weight พี อี ห้าขีดแปดนะคะห้าขีดแปดถ้าเป็นสาย เอ็น ก็คือ ห้าสิบขีดร้อยปอนด์นะคะ max เหยื่อ jig อยู่ที่สี่ร้อยกรัมเอ้ย นี่ เครื่องเขา test งัดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก กิโลถึง สี่สิบห้าจุดสาม กิโลนะคะหนูจัดโปรคันนะคะจาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหลือคันละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะพอมาประกบคู่กับเจ้ารอก WEEBASS Ethereum Silver เบอร์ ห้าพัน นะคะแขนเกลียวน็อตแต่งเนี่ยสีมันก็จะเข้ากันนะคะ jig เสียงเป็นอย่างไร เนี่ยแต่ตัวนี้มัน test เยอะอยู่แล้วนะ jig เสียงก็ลั่นๆนะคะลั่นๆเหมือนกันแล้วก็ข้อดีคือมีซีลยางกันน้ำเข้านะคะอันนี้คงไม่ต้องแกะแล้วเนาะเพราะว่าแกะหลายคลิปแล้วนะคะอ่ามีซีลยางกันน้ำเข้านะคะ body แกร่งนะคะ body แกร่งนะ body แกร่งมาก ตัวนี้ตัวเปิดปิดก็ใหญ่นะคะลายโรเตอร์ใหญ่แขนเป็นแบบเกลียวนะคะสลับมือหมุนซ้ายขวาได้นะตัวนี้หนูจัดโปรให้ลูกค้าประจำกันนะคะลูกค้าบอกอุ้ยรอมานานมากเลยเมื่อไหร่จะจัดชุดพิเศษให้ผมสักทีนะกำลังเบรกสิบแปดกิโลนะคะเบอร์ ห้าพัน กำลังสวยๆนะคะลูกปืนสแตนเลสเก้าบวกหนึ่งตลับนะคะ ชุดเนี้ยถ้าคันมันไม่ได้ลดโปรอ่ะชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน อ่ะประมาณ สองพัน เกือบ สามพันห้าร้อย นะคะแต่ว่าอันเนี้ยหนูจัดโปรให้นะคะชุดเนี้ยหนูลองบวกคันให้แล้วคัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บวกรอก หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ บวก อี เอ็ม เอส สองร้อยนะคะยอดมันจะเป็น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเห็นป่ะถ้าไม่ลดนะคะคันมันอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ รอก หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ก็คือเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นอ่ะชุดเนี้ยนักรบงบน้อยจัดได้นะคะเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วข้อสำคัญคือเอางี้หนูแถมอันนี้มาให้ด้วย สาย เอ็น PIONEER ม้วนละสองร้อยบาทนะคะอ่ะสักสี่สิบปอนด์แล้วกันเนาะ สี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์ลูกค้าเลือกได้เอาไปอีกม้วนหนึ่งนะคะจัดแค่สิบชุดเท่านั้นนะคะใครที่ รอชุดที่แล้วไม่ทันนะคะทัก inbox แคปหน้าจอมาได้เลยนะพี่ผมเอาชุด spinning นักรบงบน้อยนะ คันเบ็ดมาพร้อมซองอย่างดีนะคะพร้อมซองอย่างดีนะคะอ่าเวลาเก็บแล้วเหลือแค่ไหนแค่นี้เอง แค่นี้เองเนี่ยสองข้อนิ้วไอ้สองข้อมือนะไว้ท้ายรถอ่ะหายห่วงนะคะไม่ต้องห่วงไว้ท้ายรถได้สบายสบายนะคะพกไปไหนก็ได้เดินทางสะดวกนะจ๊ะ